หลังจากที่เราเตรียมโครงร่างของวิดีโอเราเสร็จแล้วนะครับ มีพาดหัวนะครับ ผมมีชื่อเราเสร็จแล้ว ต่อไปนะครับผมเนาะเราก็จะต้องใส่ตัววิดีโอลงไปแล้วนะครับผมเนาะตัววิดีโอเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้การ record ลงไปเลยนะครับผมเนาะ record แบบสดๆเลยเนี่ยนะครับผมทำให้ทุกท่านดูกันเลยนะครับผมอ่ะทุกท่านครับกดคำว่า Camera ครับผม แล้วก็กดคำว่า Camera อีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนนะครับผมนะเป็นนะครับวิดีโอนะครับผมนะเป็นวิดีโอนะฮะแล้วก็ flip มาอ่านะครับผม ก็จะเจอหน้ากันแล้วนะครับผมเนาะนะครับผมงอกเยอะไหมเออเยอะนะครับ เริ่มแก่แล้วนะฮะ <laughs> โอเคนะทุกท่านครับดูนะครับให้นะนะอาหามุมนะทุกท่านต้องหามุมที่หน้าค่อนข้างที่จะไม่มืดนิดนึงนะใครถ้าใครหน้ามันแบบอาร์ตเนี่ย ควรที่จะทาแป้งนะครับผมเนาะแล้ว step ต่อไปนะทุกท่านเวลาอัดนะครับ ทุกท่านครับข้างบนเนี่ยระหว่างขอบกับหัวเรานะครับ จะต้องเว้นประมาณนี้แหละทุกท่านอ่าประมาณนี้ได้ แต่อย่าเว้นน้อยอย่างนี้นะไม่ได้นะทุกท่านจะต้องอยู่ประมาณนี้นะครับผมเนาะเพราะว่าอะไรครับเดี๋ยวข้างบนเนี่ยมันจะมีข้อความอยู่ข้างบนนี้เนาะนะครับผมแล้วก็ข้างล่างนะครับผมนะประมาณนี้ได้ทุกท่านนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็กด record ตรงนี้กดอัดได้เลยนะทุกท่านนะใครใช้ Android ก็น่าจะเหมือนกันนะอันนี้ iPhone นะจริงๆก็เหมือนกันนะเดี๋ยวเราก็จะพูดสคริปต์วิดีโอนะครับผมเนาะ what who why how ลงไปในคลิปนี้นะครับผมเนาะลงไปในคลิปนี้ อันนี้คือนะสรุปสั้นความคุ้มครองประกันมรดกโรคร้ายแรงเนาะโอเคเดี๋ยวอาร์ตก็จะสรุปให้ดูแล้วเดี๋ยวพาทุกท่านทำนะครับผมอ่ะนะเดี๋ยวกดนะครับผมเนาะ ห้า สี่ สาม สอง สรุปสั้นประกันมรดกโรคร้ายแรงจาก เอฟ ดับเบิลยู ดี นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผู้จัดการอาร์ตนะครับเนาะผู้จัดการอาร์ตก็จะมาสรุปให้ฟังครับ ถ้าซื้อประกันมรดกโรคร้ายแรงจาก เอฟ ดับเบิลยู ดี เนี่ยจะได้อะไรบ้างนะผมเนาะทุกท่านจะได้ สี่ อย่างนี้ครับ อันที่ หนึ่ง คือถ้าเกิดนะครับผมแล้วเสียชีวิตนะทุกกรณีนะเสียชีวิตแบบไม่หายใจทุกกรณีเนี่ยคนข้างหลังจะได้ หนึ่ง ล้านบาทนะครับผมเนาะอันที่ สอง คือนะถ้าป่วยเป็น หนึ่ง ใน ห้า โรคร้ายแรงระยะเริ่มต้น รับเงินไปก่อนเลยครับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ภายหลังนะครับกรณีที่ สาม แล้วนะ ภายหลังนะครับผมมาเจอ หนึ่ง ใน สี่สิบห้า โรคร้ายแรงอีกนะครับรับเงินไปอีก หกแสนสี่หมื่น บาท ระยะนะครับผมเริ่มต้นระยะรุนแรงเนี่ยรวมกันเนี่ยแปดแสนบาท อันนี้คือแผนเริ่มต้นนะครับทุกท่านจะได้ตรงนี้ไปแล้วแปดแสนบาทนะครับผมเนาะอยู่อายุยืนถึง เก้าสิบ นะครับผมเนาะยังไม่เสียชีวิตก็รับเงินคืนไปอีก สองแสน บาทเบี้ยไม่ทิ้งนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสรุปความคุ้มค่าของประกันมรดกโรคร้ายแรงจาก เอฟ ดับเบิลยู ดี ครับผมเป็นไงกันบ้างครับ น่าสนใจใช่ไหมครับผมเนาะก็สามารถที่จะทักหาอาร์ตได้นะครับผมโทรหาอาร์ตได้หรือทักไลน์ได้ครับอาร์ตส่งใส่ช่องทางการติดต่อไว้ครบทุกช่องทางเลยนะครับผมเนาะถามกันเข้ามาเยอะๆครับเอาข้อมูลไปให้ครบถ้วนนะชัดเจนแล้วก็ไปพิจารณากันนะครับผมเนาะแล้วก็หวังว่าในอนาคตจะได้ดูแลทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้อาร์ตไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เนี่ยจบเสร็จปุ๊บทุกท่านก็กดนะครับผมปิดตรงนี้นะครับผมเนาะแล้วก็ใช้คำว่า use video นะครับผมเนาะ เนี่ยเข้ามาตรงนี้ทุกท่าน
ห้าสี่สามสอง
นะเดี๋ยวกด สรุปสั้นประกันมรดกโรคร้ายแรงปุ๊บเดี๋ยวกดกดหยุดก่อนนะครับให้มันไม่พูดก่อนเมื่อวิดีโอมันเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับทุกท่านครับนะเราก็มีหน้าที่เลื่อนนะครับผมไปด้านบนสุดนะทุกท่านเนาะเลื่อนให้มันเต็มหน้าจอนะครับผมเนาะ
นะฮะ
นะหน้าจอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีหัวหัวมันจะเกินนิดนึงใช่ไหมทุกท่านเนาะวิธีก็คือขยับลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราดึงขึ้นไปอีกหัวมันก็ยังจะยังจะเต็มอยู่นะฮะเนี่ยเป็นอย่างนี้นะฮะ นะครับผมหรือว่าจริงๆเราเอาโอ้ยนี่ขนาดเราว่าเราเว้นหัวไว้เยอะแล้วนะฮะ แต่จริงๆนะเห็นไหมมันก็จะไปกินอยู่อยู่ดีนะครับทุกท่านเนาะไปกินหัวอยู่ดีนะ ตึ๊ดๆนะโอเค นี่เลื่อนอ่าเลื่อนลงมานิดนึงนะครับเนี่ยพยายามจัด
จากเอฟดับเบิลยู ดีนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผู้
ตรงนี้ทุกท่านเนาะ นะครับมันยังแสดงว่าเดี๋ยวเราไปย่อให้มันเล็กลงนิดนึงทุกท่าน นะเปลี่ยน font size ให้มันเล็กลงนิดนึงนะ อ่าให้เห็นหน้าเราชัดนิดนึงนะถามว่าทำไมต้องอยู่ตรงนี้อย่างที่บอกไปเรื่องของ safe zone นะทุกท่านเนาะ นะครับมาเมื่อได้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมเนาะต่อไปทุกท่านครับเราจะต้องมาตัดหัวตัดท้ายออกเมื่อกี้ที่มันจะมี dead air เนาะมี dead air ทุกท่านเราจะคลิกตรงวิดีโอครับปุ๊บนะครับผมคลิกตรงวิดีโอให้มันมีม่วงๆตรงนี้ครับทุกท่านแล้วก็มีรูปกรรไกรตรงนี้ครับทุกท่าน
จัดการอาร์ตนะครับเนาะผู้จัดการอาร์ตก็จะมาสรุปให้ฟังครับถ้าซื้อประกันมรดกโรคแรงจากเอฟดับเบิลยู
นะฮะ อาร์ตขออนุญาตนิดนึงนะมันจะพูดสวนกันนะทุกท่านนะเนี่ยครับเราก็จะลากมุมเข้ามาครับทุกท่าน
ดีเนี่ยจะได้อะไรบ้าง
นะ ลากมุมมานะครับผมเนาะเอาให้มันพูดพอดีทุกท่านมันไม่มี dead air ขึ้นไปแล้วก็ตอนท้ายเหมือนกันนะทุกท่าน
ห้าสี่สาม
ตอนท้ายทุกท่านก็ต้องตัด dead air ออกเนาะ ปุ๊บอ่าเนี่ยได้แล้วทุกท่าน
ห้าสี่สามสอง
สรุปสั้น
สี่สาม
อ่าเนี่ยทุกท่านเมื่อได้แล้วนะครับเราตัด dead air หัวท้ายออกแล้วนะครับผมเนาะเราก็ไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วทุกท่านเนี่ยถือว่าเสร็จแล้วนะเนี่ยเสร็จแล้วนะครับทุกท่านก็กดนะครับดาวน์โหลดนะครับผมดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับผมเนี่ยไอ้เครื่องหมายแชร์มุมบนขวามือเนี่ยเนาะไอ้เนี่ยเครื่องหมายที่มีลูกศรขึ้นแล้วก็เลือกคำว่าบันทึกหรือว่าดาวน์โหลดนะครับผมแล้วก็กดดาวน์โหลดออกมาได้เลยทุกท่าน นะรอมันนิดนึงเนาะเนี่ยเราก็ได้วิดีโอแบบง่ายๆแล้วทุกท่านเนี่ยทำง่ายๆแล้วทำแบบนี้บ่อยๆทุกท่านเราจะแบบ expert ขึ้นทางด้านประกันเนาะลูกค้าเห็นนะครับผมบ่อยๆเห็นเฮ้ยเราทำแบบนี้เราพูดแบบกรมธรรม์เราพูดความคุ้มครองเราจะดูแบบแตกต่างจากคนอื่นเลยซึ่งแบบแบบนี้ง่ายไหมทุกท่าน ง่ายเนาะจริงๆแล้วทำแบบนี้ไว้นะครับแล้วเป็น template นะครับเราเปลี่ยนแค่พาดหัวเปลี่ยนแค่แล้วเราก็อัดวิดีโอใหม่แล้วก็กด save นะทุกท่านเนาะ save เสร็จปุ๊บนะครับผมอ่าก็ปิดแล้วเข้าไปดูที่อะไรครับ Photo ของเรานะฮะผม photo ของเราก็ไปดูอัลบั้มล่าสุดนี่หนึ่งนาทีสิบเก้าวิ เห็นไหม
สี่ สาม สอง
อ่าแต่นี่อาร์ตตัด
สรุปสั้นประกันมรดก
ตัด dead air ผิดนะครับผมทุกท่านเนาะทุกท่านจะต้องตัด dead air นะครับเอาให้มันออกเนาะไม่ต้องมีไม่ต้องมีห้า สี่ สาม สองเหมือนอาร์ตเนาะ นะครับผมเนาะเนี่ยนะครับผมท่านต้องไปตัดออกนะนี่ก็จะเป็นวิดีโอและนะครับผมเนาะยังไงแล้วทุกท่านนะพอจะได้เห็นไอเดียเนาะเห็นวิธีทำเนาะนะครับผมยังไงก็ลองไปทำตามนะครับผมแต่ว่านะอย่าลืมไปตัดไอ้ห้า สี่ สาม สองนี่ออกด้วยนะเมื่อกี้นี้ตัดพลาดนะครับผมเนาะ ห้า สี่ สามสองจริงๆต้องปิดตรงนี้ไปเลยนะครับผมเนาะต้องพูดสรุปเนาะต้องมันต้องเริ่มคำว่าสรุปเลยนะเดี๋ยวลองย้อนกลับไปนิดนึงก็ได้ทุกท่านพาทุกท่านทำนะครับผมเอาใหม่แล้วกดตรงคลิปปุ๊บแล้วก็กดตรงกรรไกรใหม่นะครับผมเนาะ
สาม สอง สรุป ประกันมรดกโรคร้ายแรงจากเอฟ
นะครับ
ดับเบิลยู ดี
นะฮะ
สรุปสั้นประกันมรดกโรคร้ายแรงจากเอฟดับเบิลยูดีนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผู้
อ่าน่าจะได้นะครับท่านปุ๊บ นะฮะแล้วก็เนี่ยสิบห้าวิละเดี๋ยวอาร์ตลองดูนะครับว่าใช่ไหมนะครับทุกท่าน
สรุปสั้นประกันมรดกโรคร้าย่
อาถูกต้องแล้วนะแล้วก็ไปข้างหลังนิดนึงนะดูดีว่ามันมีติด dead air ไปไหมนะครับไปเช็คดู ครับสำหรับวันนี้อาร์ตไปก่อนนะครับสวัสดีครับอ่า dead air ข้างหลังข้างหลังถูกนะแล้วก็กด ดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งนะแล้วก็ นะครับขอกดดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งเนาะ นะเดี๋ยวทุกท่านจะงงนะว่าเฮ้ยเออทำไมอาร์ตสอน บอกให้ตัด dead air ตอนแรกออกนะครับผมไอตอนนับไม่ต้องเอามาเนาะ อ่า เราสักครู่นะทุกท่านเนาะ นะครับ แต่อาร์ตคิดว่าหน้าดำไปนะครับ หน้าดำไปแต่อันนี้อาร์ตทำให้ทุกท่านดูเนาะ นะครับผมยังไงทุกท่านลองไปปรับดูนะครับผมเนาะ อัดกลางแจ้งก็ดีนะครับผมเนาะจะได้แสงธรรมชาตินะครับผมแล้วกด save อีกทีหนึ่งเนาะ ปุ้ง แล้วก็ย้อนมาดูที่ปึ๊บนี่คลิปใหม่
มรดกโรคสรุปสั้น
เอาใหม่เอาใหม่อีกทีนึง
สรุปสั้นประกันมรดกโรคร้ายแรงจากเอฟดับเบิลยู
อ่าถูกต้องแล้วนะครับ อ่าถูกต้องแล้วเราก็เอาคลิปนี้นะครับผมเนาะกดเอาไปโพสต์ลงเพจเนาะทุกท่านไปที่เพจตัวเองนะครับผมแล้วก็นะฮะปุ๊บ ทุกท่านเลือกเพจตัวเองนะครับผม นะฮะแล้วก็นะครับ ลงเนี่ยกดวิดีโอเมื่อกี้นี้มา
สรุปสั้น
แล้วก็โพสต์ได้เลยนะครับผมเนาะเนี่ยก็จะพิมพ์ เอาไปใช้ได้เลยนะจริงๆแล้วก็ไม่คิดเลยนะ เนี่ยทุกท่านเนี่ยสรุปสั้นประกัน มรดก โรคร้ายแรง นะครับ แล้วก็ใส่แฮชแท็กนิดนึงอาก็เซฟแฮชแท็กไว้แล้วปุ๊บนะครับแล้วก็โพสต์ publish นะครับท่าน นี่เราก็เสร็จสิ้นกระบวนการได้วิดีโอนะครับผมเนาะนะครับในการทำคลิปรีวได้วิดีโอเอาไว้โพสต์แล้วนะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์นะครับผมนะฮะอย่างไรก็ฝากติดตามเพจกันด้วยเนาะไม่ไม่ต้องมากดเพจนี้นะทุกท่านเนาะแต่ว่าไปกดเพจอีกเพจกระทาวุฒิม่วงงามนะครับผมอันนี้เป็นเพจใช้ส่วนตัวที่ไว้ยิงแอดนะครับผมสำหรับวันนี้อาร์ตไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ